เออได้โปรดแล้ว
ช่วงที่คุณปู่ภูมิใจในตัวหลาน
เออช่วง
ที่
คุณปู่ภูมิใจในตัวหลานมากๆเลย
จริงๆกูจะรับเขาว่า
หมดเว้ยเพราะถ้าเกิดว่าได้ถ้ามึงได้ดีดอนที่มึงต้องการก่อนที่มันแบบคิดถึงกูอะมึงจะได้เอาไปซื้อแพ็คแล้วก็เอามาสุ่มไอ้
อ๋อ
ไอ้พวกรีโลรี มันมีแพ็คให้ซื้ออยู่
กดเลยเว้ย
ยัง
กดเลยเว้ย เดี๋ยวเข้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมมเต็มไอ้สัตว์ไอ้
ครับ
ไอ้เหี้ย ถึงกูจะมี2 เทราไบต์ก็เถอะ
โอ้โห เปิดมา
เอาแม่งหลุดเลยเหี้ย
20โอ้
มึงไม่ได้ซากิโตะไอ้เหี้ยกูเนี่ยแม่งโชคแห่งซากิโตะไอ้เหี้ย
30 40
อุ้ยเปล่า
50ต้องได้เห็นเมมเนี่ยนะ
มีข้างดิ เออ
เออ
ระเบิดลูก โอ้โห มันเห็นว่าสอบตัวอยู่ อันนี้เท่าไหร่วะ60อันนี้คือ70
กดไปเถอะเพื่อน
70ก็ยังไม่ออก
สุดเลทได้เหี้ย
โอเค
ออกแล้ว
โอเค
ออกมา ไม่น่า
กี่ตัว
ตัวเดียว
กูว่าตัวเดียวเว้ย เชื่อกูเดี๋ยว
ไม่ต้องออกสักสามตัว
โอ้ยเหี้ยสามตัว
โอ้ยออกสามตัวนั่นก็ W เกิน
เออ
ออกแบบคาร่าสามตัว
สี่ ห้า
เออตัวเดียวละ
หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะ
ว้าว ว้าวว้าว
อันนี้คือ79นะคะทุกคน
นะ
เหี้ยมาแล้วเว้ยอีเท่าไหร่ไม่รู้เอ็งมาละโอ้โหเรือเลย
เขาเขียนเลขศูนย์เลขหลักเดียวก่อน
อุ้ย300ว่ะ มาครับ
10 21 22ไปที่สองสอง
32 เลย
สามสามเอ็ดนี่41โอ้ โห
อะไรเว้ยครั้งนี้การันตีเว้ย
โห
อยู่แค่ว่าการันตีกี่ตัวแค่นั้นแหละ
มึงกดข้ามเลยเนี่ยไม่ได้สองตัวไอ้ชื่อกู
เออจริงข้ามเลยได้สองตัวเลย
มึงแบบชิปที่ออไมตี้เอา
เย้ตัวเดียวอ่ะ
ไลฟ์โฟนต่อปะ
นี่กด
กดต่อเลยกดต่อไปเลยมึง E6 อยู่แล้วอ่ะ
ไลฟ์โฟนก่อนว่าไลฟ์โฟนก่อนว่าเผื่อไลฟ์โฟนรอบเดียวออกเลย
กดไปเถอะ
ในคนรอบนี้ออกคือยังไงแต่คน โชว์ความบริสุทธิ์
อื้อหือ
10
20
20 30เฮ้ย
เอ้ย30ว่ะ
อะไรพวกมันที่น้อยกว่า
เออพิตตี้มันน้อยกว่าง่าย
สามปกตินะคนก็ที่เนี่ย30ตลอด
แล้วเราก็จะหลุดตลอดใช่ไหม
กูมีคนแบบรู้สี่ใบในตัวละ
เอาแต่หลุดหลายคนไม่โชคดีน้อยเพราะโอกาสหลุดน้อยกว่า
ตั้ง25%นะพี่
ทุกคนจะรู้สึกมีความสุขไหมแต่คน
นี่ไงได้แล้วไง
นี่ไงได้อะไรยัง
นี่ไงโอ้โห
ยัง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 
โอ้ยสองใบด้วยโอ้โห
เฮียตองโห
แต่เอาไม่ได้คนที่ไม่โกรธไอ้เหี้ย
เออ ที่ไม่โกรธฮาอยู่
มีไงโควิด3ตัว
เดือนที่สามเลย
เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้ยมึงเอาเข้าทีมก่อน
กูได้เสี่ยวผันอะ ไม่ใช่ กูได้เสี่ยวผันใครมา หรือว่ามันต้องเปลี่ยน
โอ้โหตอนตีโคตรนี่เลยวะไอ้เฮียแม่ง
เฮ้ยออกเลยวะโอ้โห เนี่ยสคริปต์มาสองตัวแน่นอนสุดยอดเลย มาตัวเดียวไอ้เหี้ย
แหมไม่แหลมมึง เริ่มแผ่วแล้วมะตอนนี้อีหนึ่งมาตอนนี้อีหนึ่งมาตอนนี้
ผมอยากปกป้องโลกใบนี้ไว้
อย่าอย่าอย่า
ไม่เหี้ยอะไร
ยายายา
เออไม่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่โคตรกาก
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะเหี้ยไวว่ะ20ว่ะ
20ว่ะ20ว่ะ20 ว่ะ
หวังว่าไม่จะไม่หลุดนะเหี้ย
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยไวว่ะไวว่ะ
ไว้ รอบนี้ไปรอบนี้ไปลูก
ไม่รู้อะไรอีแล้วกัน
อีสอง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 อ่ะ
เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ
โอ้โหเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ
เจ็บเจ็บไอ้เหี้ย
มันเจ็บไอแล้ว
อือหือ
ออกรอบนี้
สิบ
ออกที่ไม่โกรธ
อาจจะเป็น Welcome to my world ก็ได้นะพี่
50นะอี50
คนเปลี่ยนใจก่อน คนเปลี่ยนใจก่อน
เนี่ยผู้ชวนน็อตโกนด้วยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
หมดชมพูเหมือนกันนะมา
มาแล้วว่ะ
ไม่เอาเลยอันนี้สิ
กูว่าอันเนี้ยลุ้นอันเนี้ยลุ้นได้ลุ้นอยู่
โอนด้วยได้
50
ตัวละครใหม่
ไอ้เหี้ย
ต้องทำไหม
เอ้ยผู้ส่วน
เอ้ย
แม่ง
เหี้ย
อีสามว่ะ
มันจะดวงดีกันไปละมันจะดวงดีกันไปละ
สามรอบติด
เฮีย แม่งอีสามแล้วอีสามแล้วตอนอีสามต่อ
อีสามอีสาม เข้ามา
ท่องไว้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  เมียจ๋าเอามาผมหน่อยสิ ท่องไว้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 
แม่กันในร้านเออ
โอ้ เหี้ยหมด
มึงก็แค่รูดอะไอ้เหี้ยรูดตรงนั้นก็จบเลยเว้ย ได้ไปอีก 100
เฮ้ยยังไม่เพิ่งหมด
ดูเลยเหรอตอง
ยังเหลืออีก
ไม่ตอนเมื่อกี้ตอนมันรู้หมดตัวเลยเมื่อกี้เว้ย
ทั้งหมด
ยังไม่หมด
ไม่หมดเหลือหมด
หมดอ่ะ ไม่เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เฮเตอร์บอกไม่หมดอ่ะ
ยัง
คิดรู้สึกว่า
แต่นี้ยังมี
ปัญหาคือถ้าแม่งเริ่มหลุดอ่ะ
เออ
ไม่อยาก
แล้วลึกด้วยนะประเด็น
มัน
ไปมาว่ะ
ลึกไม่หลุดก็ดีกว่าดีกว่า
เฮ้ยอย่ามาแล้วอ่ะ
โอ้ยสี่แล้วว่ะ
ยังได้อยู่วะ
อีสี่แล้วอีสี่แล้ว
สี่แล้วว่ะสี่แล้วว่ะ
แคตอลิกูหมอนนี่แหละไอ้เหี้ย โชคดีกันไอ้เหี้ย
แถมมาแถมมาเราต้องแถม
ไม่ตัวท้ายสองตัวป่ะ
ตัวท้ายสองตัว <laughs> E7 E7
ดูไม่ข
ไปแรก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 
ำเยอะ ช่วงนี้พี่ไม่มีข้อมูลเหลือใครเลย
ช่างมันเถอะเว้ย
ใช่ไหมเถอะเว้ย
ไอ้เหี้ยเอาทำไมเอาไอ้การไอ้เหี้ยเปิดตัวสีผมมาเลย
รอบนี้
เดี๋ยว skip ไปเลย บูม
เฮ้ย
ห้าแล้วว่ะ
ไม่โคตร
ไป
ว่า
บ้า
ไปต่อไปตองดูเลยอย่างเงี้ยตองก็ได้ยินว่าตองอีหาย
เออ
ไอ้เหี้ยยังไงแบบนี้ก็เก็บผ่าน
จริง มึงไม่รู้หรอกว่ามัน เออเปไปเท่าไหร่อ่ะเฮียมันคูณ10อ่ะ มันเปคูณ10ไปอ่ะ แพ็คใหญ่คูณ10อ่ะไอ้เฮีย
รู้ไหมไหมเราอยากเด็กสั้นวะ
อย่าเพิ่งคิดสั้นใจเย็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 น
ไปไปเว้ยไปเว้ยไป
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปสุดเว้ยไปสุดเว้ย ไอ้เหี้ยยังไงยังไงก็ไม่
ถ้า จะได้
ยังไงรอบนี้ก็ไม่หลุดหรือเปล่าไม่หลุดห้ารอบต่อ
เหลือนี่ไหม
ใช่มันไม่ถือว่าห้ารอบเลย
จริง
บาดแผลไม่ใช่ไหมโอ้โห
ค่อยๆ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กูปิดเสียงไลฟ์แล้วมันยังได้ยินไอ้เฮียคืออะไรวะ
มันก็พร้อมไม่ต่อ
ไอ้เฮีย
มันรู้มิติเว้ยแล้วพอรู้มิติเลยแบบ
ไอ้เฮีย
มันทำรู้เลยแบบ ขัดของได้หรอแบบความรักเนี่ยของเขาแบบมันขัดของได้
มันไม่ออกไอ้เฮียมึงก็ skip ไปสิวะ
รักแท้แท้คือรู้หรือเปล่ารอบนี้
เออจะไม่สุดเด่นเลยเว้ย
ข้ามเลยเหี้ย
ข้ามไปดิ
เออมีเบวินตอน
เออ
โอ้ย
อุ้ย30วายเฮีย
ไอ้เหี้ย รักแท้แท้ซีรีส์หรือเปล่า
<laughs>
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม สี่ละ เฮ้ยไม่หลุดเลยเว้ย
ไม่หลุดไม่หลุดจริง
ไม่หลุดเลยเว้ย
ไม่หลุดจริง
ไอ้เหี้ยหกตัว
ไม่หลุดจริง
หลุดแค่ตัวแรกเหี้ย
เหลือแค่ตอนแรกอะโอ้โหแม่ง ดูดีใจ
กูแต่บอก
โคตรมา
แล้วที่เหลือทำอะไรอะเหลือ70อ่ะ
เราแค่เลยไป
กูว่ามันก็คุ้มที่สุดในการที่มึงจะไปกดแคตอลิกถ้ามึงไม่มี E สองอ่ะ
แต่ตอนนี้มันต้อง E2 ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
E1 คุ้มกว่า
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
นี่ไง ไอ้เหี้ย
รักแท้แท้เปลี่ยนที่เต้
หลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
มันหลุดไวนะมันหลุดไวที่หายเลย
เออมันหลุดไวนะเว้ย
เออไปก็ดีนะ
มึงหายแค่อะไรวะ20 โลมึงก็ได้แล้ว
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยออกแล้วนี่ไงเออ
นี่ไง
E หนึ่งไง
ไอ้เหี้ยมันโคตรไวเลย
มาแค่นี้ต่อต่อแค่นี้ต่อ
ไฮยาซินพี่
ไม่ไอซีเหรอวะ
บอกให้ซินเดี๋ยว บอกเซมิได้ เฮ้ย
ยังมาแต่ไม่กล้าเก็บให้ตัวในอนาคตละ
เออ ไปอัพ E ไปเฮียอัพ E ดีกว่า อัพ E แล้วกูจะได้ปิดไลฟ์เฮีย เฮ้ยปิดไลฟ์เฮียอะไรปิดคลิปอ่ะ เฮีย
การมันขาดเท่าไหร่วะ
แม่งอัดคลิปหน้าอยู่ดิ
นะ
อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
อัดอยู่ อัดเรื่อยๆอ่ะ
ถ่ายรูป
รีบอัพดิ ไม่ต้องห่วงเว้ยเดี๋ยวกูไปยืมเล่นนะเฮีย อุ้ย
อุ้ย
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้เว้ยเหี้ยมันลงไม่หมดอ่ะมันไม่ต้อง490นะ
ยังไม่ได้